ทุกข์แต่เรื่องบริวารเพราะอะไร ทุกข์ในเรื่องบริวารก็คือ คุณมีเพื่อน ญาติพี่น้อง คนที่ทำงานให้คุณ เอาแต่ปัญหามาให้คุณปวดหัว ส่วนมากมักจะเป็นปัญหาทางด้านความรู้สึก และปัญหาทางด้านการเงินค่ะ ความรู้สึกทุกข์ในบริวารมักเกิดขึ้นเพราะคุณมองชีวิต มองตัวเองเฉพาะในชาตินี้ จากประสบการณ์การสะกดจิตระลึกชาติของแนน นิสัยของเราในชาติปัจจุบันอาจจะตรงกันข้ามกับนิสัยในอดีตชาติของเราค่ะ ชาตินี้คุณอาจเป็นคนมีเมตตา ชอบช่วยเหลือทุกคนในชีวิต แต่ในอดีตชาติคุณอาจเป็นคนใจร้าย ชอบเอาเปรียบ ชอบเบียดเบียน ชอบทำร้ายความรู้สึกคนในชีวิต นิสัยของคุณเปลี่ยน เพราะในอดีตชาติสุดท้าย คุณได้ปรับคลื่นพลังงานของจิตวิญญาณของคุณ โดยการปฏิบัติธรรม คลื่นพลังงานสุดท้ายของคุณเป็นพลังงานที่ดี ชาติปัจจุบัน คุณก็เลยเป็นคนที่มีจิตใจดี แต่กรรมที่คุณเคยไปเบียดเบียนจิตวิญญาณดวงอื่น ก็จะกลับมาหาคุณให้คุณได้เรียนรู้ค่ะ สิ่งที่คุณทำได้ก็คือ วิเคราะห์ความทุกข์กับคนคนนั้น และถามตัวเองว่าความทุกข์กับคนคนนี้เกิดขึ้นเพื่อให้คุณเรียนรู้อะไร ส่วนมากมันมักจะมากับบทเรียนที่สอนให้คุณเข้าใจความทุกข์ เข้าใจคนคนนี้ ยอมรับเขา ปล่อยวางความทุกข์ที่เขาให้คุณ และให้อภัยเขาค่ะ